ฟังก์ชันประกอบ composite function ฟังก์ชันประกอบก็คือการที่นำฟังก์ชัน สอง ฟังก์ชันมามาต่อกันพูดง่ายต่อกันคำว่าต่อกันหมายความว่า สมมติว่าตัวนี้เป็นผลไม้สีแดงใช่ไหมครับ มันจะมาผ่านฟังก์ชันหนึ่งเหมือนกล่องแปรรูปนะฮะ ได้ออกมาเป็นผลไม้สีเหลือง พอได้ผลไม้สีเหลืองก็เอาไปผ่านอีกฟังก์ชันหนึ่งแปรรูปอีกครั้งหนึ่งก็กลายเป็นผลไม้สีส้ม อันเนี้ยมันมันเหมือนกับว่าสมมติตัวนี้เป็นโดเมนของโดเมนของ G นะครับ โดเมนของ G พอออกมาแล้วเป็น range ของ G อันนี้คือฟังก์ชัน G ตัวนี้นะ จากนั้นก็นำ range ของ G เนี่ย <coughs> เข้าฟังก์ชัน f ดังนั้นไอ้ range ของ G เนี่ยมันก็จะกลายเป็นโดเมนของ f นะครับ โดเมนของ f พอไปใส่ออกมาได้เป็นผลไม้สีส้มก็ได้เป็น range ของ f ซึ่ง range ของ f เนี่ยเราจะเรียกรวมๆว่าเป็น range ของฟังก์ชัน fog นะครับ fog หรือตัวนี้เป็น x ใช่ไหมครับ x เอาไปใส่ฟังก์ชัน f ก็กลายเป็น fx จาก fx ก็กลายมาเป็นใส่ฟังก์ชัน g ก็กลายเป็น gfx ก็คือหาได้แล้วนำค่านั้นไปใส่ฟังก์ชันเพื่อหาค่าต่อไปนะครับ ยกตัวอย่างที่ สิบเก้า กำหนดแผนภาพของฟังก์ชัน f และฟังก์ชัน g ให้หาฟังก์ชัน gof gof ตัวนี้แปลว่าให้หา f ก่อนนะครับ หา f ก่อน ได้เท่าไหร่ก็เข้าไปหา g นะครับคำตอบที่ได้ก็จะเป็นผลลัพธ์จากการที่หาค่าของฟังก์ชัน g เสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะยกตัวอย่างฟังก์ชัน f ตัวนี้นะ ตัวนี้เป็นฟังก์ชัน f นะครับสองอันนี้เป็นฟังก์ชัน f ก็คือ หนึ่ง จับคู่กับ ห้า สอง กับ แปด สามสิบเอ็ด สี่ กับจับคู่กับ สิบสี่ ทีนี้ฟังก์ชัน g ก็เป็นลบหนึ่งจับกับห้าลบสองจับกับเจ็ด ห้าจับกับลบเจ็ด แปดจับกับลบสิบสาม สิบเอ็ดจับกับลบสิบเก้า ทีนี้เขาบอกว่าให้หาฟังก์ชันประกอบ gof แปลว่าต้องหา f ก่อนใช่ไหมครับ สังเกตว่า เอฟ หนึ่ง ก็คือเท่ากับห้า เอฟ สอง ก็คือเท่ากับแปด เอฟ สาม ก็คือเท่ากับสิบเอ็ด เอฟ สี่ ก็คือเท่ากับสิบสี่ ทีนี้พอได้ range ของ f มาแล้ว จะสังเกตว่า range ของ f เนี่ยมีสี่ตัวใช่ไหมครับเนี่ยสี่ตัวนี้ แล้วจะสังเกตว่ามีแค่สามตัวเท่านั้นสามตัวนี้เท่านั้นที่มีชี้ต่อไปยังฟังก์ชัน g เนี่ยที่มีชี้จ่อต่อไปยัง range ของฟังก์ชัน g มีแค่สามตัวเท่านั้น ดังนั้นเราจึงหาค่าของ gof นะครับ โดยตัวที่เริ่มต้นเนี่ยนะครับ ก็คือต้องเอามาจากของโดเมนของ f นะครับ ตัวที่เริ่มต้น ซึ่งโดเมนของ f ที่ใช้ได้ก็มีแค่ หนึ่ง สอง สาม เท่านั้น เพราะอะไร เพราะว่าโดเมน f หนึ่ง มันชี้ไป ห้า แล้ว ห้า มีไปต่อ สอง ชี้ไป แปด แล้ว แปด มีไปต่อ สาม ชี้ไป สิบเอ็ด แล้ว สิบเอ็ด มีไปต่อ แต่เลขสี่เนี่ยชี้ไป สิบสี่ แต่ สิบสี่ ไม่มีไปต่อ ดังนั้นค่าโดเมนเริ่มต้นหรือค่า x เริ่มต้นเนี่ยจะใช้ได้แค่ตัวที่ชี้ไปแล้ว range ของมันมีชี้ไปต่อเท่านั้นนะครับ ดังนั้นข้อนี้เขาจึงหา จี โอ เอฟ ได้แค่ สาม ค่าก็คือ จี โอ เอฟ ของ หนึ่ง ก็คือ หนึ่ง ตัวนี้ จี โอ เอฟ ของ สอง ก็คือ สอง ตัวนี้ จี โอ เอฟ ของ สาม ก็คือ สาม ตัวนี้นะครับ ซึ่งการหาค่าหายังไงก็หาง่ายมาก เริ่มต้น หาก่อนว่า เอฟ หนึ่ง เท่ากับเท่าไหร่ เอฟ หนึ่ง เป็น ห้า ใช่ไหมครับ ได้ ห้า เอฟ หนึ่ง ได้ ห้า ต่อไปก็ จี ห้า ก็มาดู จี ห้า ได้อะไรครับ ได้ลบเจ็ด ดังนั้น จี เอฟ หนึ่ง ก็เลยเท่ากับลบเจ็ด โอเคไหมครับ เริ่มต้นตรงนี้จบที่ลบเจ็ด จี โอ เอฟ สอง เริ่มต้นที่ สอง มา แปด แปด ไปไหน แปด ไปลบสิบสาม ดังนั้น จี โอ เอฟ สอง ก็เลยเท่ากับลบสิบสาม จี โอ เอฟ สาม สาม ไปไหน สาม ไป สิบเอ็ด สิบเอ็ด ไปไหน สิบเอ็ด ไปลบสิบเก้า ดังนั้น จี โอ เอฟ สาม จึงเท่ากับลบสิบเก้า จี โอ เอฟ เนี่ยเขียนได้อีกแบบหนึ่งก็คือเป็นแบบนี้นะครับ อืม แบบนี้ หมายความว่าเราจะหาฟังก์ชัน เอฟ หนึ่ง ก่อน ได้ เอฟ หนึ่ง เท่าไหร่ก็เอามาใส่ของ G อันนี้ก็หา เอฟ สอง ก่อน ได้ เอฟ สอง เท่าไหร่ก็เอามาหาของ G ต่อ อันนี้ก็หา เอฟ สาม ก่อน เอฟ สาม เท่าไหร่ก็มาหาของ G ต่อนะครับ อืม อ่ะ ลองทำดู กำหนดแผนภาพของฟังก์ชัน G และ F มาแบบนี้ จงหาฟังก์ชันประกอบ จี โอ เอฟ จี เอฟ ก็คือหา F ก่อนใช่ไหมครับ ให้เราลองสังเกตนะครับ จะสังเกตว่าโดเมนของ f ที่ชี้ไปดัง range ของมันเนี่ย จะมีแค่ สอง ตัวเท่านั้นที่ชี้ไป range แล้วมีไปต่อ ดังนั้น จี โอ เอฟ จึงหาได้เฉพาะ จี โอ เอฟ ของเลข ห้า กับลบสอง เท่านั้นนะครับ อันนี้ก็ จี เอฟ ห้า เท่ากับเท่าไหร่ เท่ากับ สี่ ดังนั้น จี สี่ เท่ากับ ห้า ดังนั้น จี โอ เอฟ ห้า จึงเท่ากับ ห้า นะครับ ซึ่งตัวนี้ก็เป็นเลข ห้า เหมือนกัน ต่อไป gf ลบสองก็เริ่มจาก f ลบสองเนี่ยมันเท่ากับหนึ่ง g หนึ่งก็เท่ากับหกดังนั้น gf ลบสองเท่ากับหกนะครับ โอเค ก็ให้พวกเราลองทำข้อสองดูนะครับ ข้อสองนี้จะเปลี่ยนหน่อยเป็น fog แปลว่าจะหาฟังก์ชัน g ก่อน แล้วก็ไปหาฟังก์ชัน f ทีหลัง ซึ่งก็เหมือนกันนะครับ เหมือนกัน ไม่ได้มีอะไรแตกต่างเลยอ่ะโอเคนะครับสังเกตว่าที่ใช้ได้มีกี่ตัวเนี่ย โดเมน A ใช้ได้ไหม A มีไปต่อไหมอ้อมีไปต่อ G ล่ะ G B A B ล่ะ B ก็มีต่อ C ก็มีต่อ ดังนั้นตัวนี้ให้พวกเราเพิ่มเข้ามาอีกตัวหนึ่งนะครับ น่าจะพิมพ์มาไม่พอ เนื่องจาก G อะไรนะครับ เท่ากับอะไรและ F อันนั้นเท่ากับอะไร ดังนั้น fog ของในเท่ากับ คือเขียนเหมือนกันนะครับ อีกตัวหนึ่งน่าจะพอได้สามตัว โอเคนะครับ ก็ให้พวกเราทำตรงนี้ส่งนะครับ ง่ายๆ โอเคครับ ถ่ายรูปส่งนะครับ